สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี KFC ที่น่ารักของแม่ทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาดูเหรียญจากพี่วิน พี่วินที่เขาเห็นไหมคะห่างหายไปนานมากนะคะ เพิ่งจะมาค่ะ เพิ่งจะมาคือนานมาก ป้านาถปรับลดราคาหลายรายการแล้วนะคะ ดูก่อนว่าราคาเดิมของเขา ป้านาถ เขาไม่ได้มาส่งนานนะเนาะป้านาถเลยไม่ได้ ของพี่วินนะคะ ไม่ได้มาส่งนานแล้วราคาที่ปรับลดป้านาถก็ยังไม่ได้แจ้งเขา ค่ะหลายเดือนเลยนะคะ หายไปนี่ไง ราคานี้นะคะ10 บาท 34นะคะ เหลือ25นะคะ หลายรายการอยู่ ถูก 43 15 44โอ้โห <laughs> ปรับลดเยอะเลยนะคะ นี่เนี่ยแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวจ่ายอันนี้จ่ายตามนี้ไปก่อน 2,170 ค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยคุยราคาเที่ยวหน้านะคะ ราคาปรับลดหมดแล้ว มาดูเหรียญกันนะคะว่ามีอะไรมาบ้างอ่ะตามรายการที่แจ้งมาเช็คทีละรายการ 10 บาทปี 34 11 เหรียญอ่ะนี่ไง10 บาทปี 2534 11 เหรียญ ตามรายการนะคะ 10 บาทปี 2534 11 เหรียญ เหรียญ10 บาทสตังทอนนะคะเนี่ยค่ะระบบสตังทอนเลย 10 บาทสตังทอนปี 2534 ค่ะป้านาถรับซื้อนะคะ เหรียญละ 25 บาทค่ะ เหรียญสตังทอนนะคะ จากเมื่อก่อนเคยรับซื้อ 30 ใช่ไหมคะ ตอนหลังนี้เขาปรับลดในห้องเขาขายค่ะ ในกลุ่มขายค่ะเขาขาย 28 บาท เพราะฉะนั้นป้านาถรับ 30ป้านาถก็ คนเขาขาย 28 แล้วเรารับซื้อ 30 นี่ดู จะเศรษฐีเกินไปนะคะ เราก็ต้องปรับลดลงมา รับ 25 บาทเพื่อที่จะขายได้เท่าเขาค่ะ ขาย 28 รับมา 25 บาทขายเท่าราคาคนอื่นที่เขาขายกัน 28 บาทนะคะ สรุปว่า 10 บาทปี 2534 รับซื้อเหรียญละ 25 บาทค่ะ ชัดเจนนะคะทุกคน ค่ะ มาดูต่อกันว่ามีเหรียญอะไรมาอีก อันนี้เก็บไว้ตรงนี้ก่อน 34 ดูในรายการ 42 ค่ะ 42 9 เหรียญ 42 ดูตามรายการ ค่ะ ดูตามรายการที่ นั่นนะคะ รันตามรายการ 42 2 42 9 เหรียญเนี่ยค่ะ 10 บาทปี 2542โอเค 10 บาทปี 2542 ราคา เพราะอันนี้ป้านาถให้ราคายังไม่สูง ก็ยังไม่ต้องปรับลดนะคะ ราคาคงที่ค่ะ เหรียญ 10 บาท พศ 2542นะคะสตังค์ทอนเนี่ยค่ะเหรียญ10 บาทสตังค์ทอนพศ2542ที่ป้านาถพูดอยู่ตลอดนะคะรับสตังค์ทอนมาพลิกดูเพียงพศเท่านั้นค่ะเจอ2542ส่งขายป้านาถได้นะคะป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละ20 บาทค่ะ10 บาทพศ2542นะคะรับซื้อเหรียญละ20 บาท42เขาก็เป็นตัวติดผลิตน้อยนะคะอันดับนะคะถ้านับ33นะคะเขาก็จะอยู่อันดับ4ถ้าเราไม่นับ33เขาก็จะอยู่ที่อันดับ3นะคะรองจากค่ะ31นะคะ41ค่ะแล้วก็42นะคะ42จำนวนผลิต10 บาทปีพศ2542 1 ล้านกับ 30,000 เหรียญ จำนวนผลิตก็ไม่เยอะนะคะน่าเก็บนะคะแนะนำเลยค่ะถ้าท่านใดนะคะถ้าเจอในระบบสตังค์ทอนนะคะที่เราไม่ต้องซื้อนะคะเก็บเลยนะคะเก็บก่อนเลยเพราะว่าอีกหน่อยนะคะมีอนาคตแน่นอน เขาเป็นตัวติดผลิตน้อยอะค่ะนะคะเขาเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยยังไงก็มีราคาแน่ๆนะคะขายได้แน่นอนตัวติดผลิตน้อยหายากค่ะนะคะผลิตเพียงเหรียญหมุนเวียนนะคะหมุนเวียนที่ เวียนไปตลอดเนาะแล้วก็ เหรียญหมุนเวียนแล้วจำนวนผลิตเพียงล้านกว่าแค่นั้นเองนะคะถือว่าน้อยมากค่ะ10 บาทปี42นะคะถ้าเจอนะคะถ้าเก็บก็เก็บเลยถ้าไม่เก็บก็ส่งขายไปหน้าได้รับซื้อ20 บาทค่ะ ต่อมาดูตามรายการที่เขาส่งมานะคะ43 10 บาทปี2543เหรียญ10 บาทนี่เลยนะคะเหรียญ10 บาทปี2543 10 บาทปี2543มาทั้งสิ้น จำนวน10 บาทปี2543 13 เหรียญค่ะทุกคน1 2 3 4 5 6 7 12หรือ13เขาเขียนว่า13อ๋อหล่นขออภัยค่ะ13ค่ะ10 บาทนะคะปี2543สตังค์ทอนเลยเนี่ยค่ะผ่านใช้มาเยอะเลยนะคะก็มีสึกมีบิ่นเป็นปกติของเหรียญผ่านใช้นะคะเหรียญ10 บาทสตังค์ทอนพศ2543ป้านาถรับซื้อค่ะ นะคะรับซื้อเหรียญละ15 บาทค่ะ10 บาทปี2543นะคะรับซื้อเหรียญละ15 บาท ท่านใดมีต้องการขายก็นั่นแหละนะคะ ส่งมาให้ป้านาถได้เลยป้านาถรับค่ะ ยังรับอยู่ตลอดนะคะ10 บาท2543 10 บาทปี 2543 จำนวนผลิต 1,666,000 เหรียญค่ะ จำนวนผลิตน้อยนะคะล้านกว่าไม่ถึง2 ล้านนี่ถือว่าน้อยมากค่ะ ป้านาถรับซื้อ15 บาทนะคะท่านใดมีส่งขายป้านาถได้เลยนะคะในราคาเหรียญละ15 บาท เหรียญ10 บาทที่ป้านาถรับซื้อนะคะเหรียญ10 บาทที่รับซื้อเป็นหลักๆเลยนะคะ10 บาทปี 2531 นะคะ500 บาทขึ้นไป10 บาทปี 2541 80 บาท10 บาทปี 2542 20 บาท10 บาทปี 2534 25 บาท10 บาทปี 2543 15 บาทค่ะนะคะรับซื้อตามนี้นะคะท่านใดมีท่านใดต้องการการขายนะคะส่งมาได้เลยค่ะทุกคน ค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะมาดูต่อกัน มาดูเหรียญอื่นๆต่อกันนะคะอ่ะคลิปนี้ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนเนาะขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ